ทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตีตีนะครับผม
ป๋อนะครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมแน่นๆแต่เช้าเลย
ใช่ สนุกมาก
วันนี้ก็คือได้เล่นเกมกับแฟนๆ ก็คือ enjoy มากๆ มีทั้งสามเกม
มีสามเกม มีเกมอะไรบ้าง
อันแรกเป็นวาดรูปปะวาดรูป
อ่าวาดรูปวาดรูปวาดรูปแล้วก็
อ่า อัน ลุกนั่งลุกนั่งที่เป็นตัวตัวตัวโน้ตอะตัวโน้ต
อ๋อตัวโน้ตตัวโน้ตอ่า แล้วก็อันสุดท้ายเป็นลูกบอลออกจากกล่องครับผม
บอล
อ่าเป็นไงบ้างคะชัยชนะเป็นของใคร
ชัยชนะเป็นของ
อ่ะวันนี้วันนี้ผม
ชนะเกมเดียวตีชนะสองเกมครับ
คือวันนี้ก็ให้เขาหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าปกติคือชนะบ่อยแล้ว
<coughs> ใช่ครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวนี้เราแบบยอมเขาไม่ได้แหละ เพราะว่าเราเริ่มเก่งแล้วหมายถึงว่าเล่นเกมเล่นเกมมาเล่นเกม <laughs> เล่นเกมนะฮะ
อ่าเราเริ่มเก่งเราเริ่มเก่งแล้ว
ใช่หมายถึงเล่นเกมนะครับ เล่นเกมนะ
โอ้ย
อ่ะอย่างในเรื่องของอีสกินเนาะเรามีวิธีการดูแลแบบผิวพรรณยังไงกันบ้างคะเออ
หุย
คือคือปกติเวลาเราเราออกอีเวนต์เสร็จหรือว่ากลับไปทำกลับไปทำความสะอาดที่บ้านเนี่ย เราก็จะต้องใช้
กลับไปทำความสะอาดบ้านเหรอ
ไม่ไม่ถึงว่าทำความสะอาด
อ๋อทำความสะอาด
เพราะ
จะ
หน้า
หน้าที่บ้าน
หน้าที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าใช้เขาเรียกว่าอะไร
cleanser
cleanser เป็นแบบเช็ดหน้าก่อนหรือว่าเอา makeup ออกก่อนแล้วเราก็ต้องใช้โฟมหรือว่าเป็นครีม
ใช่
อ่า
ล้างหน้าใช่ไหมแล้วก็ล้าง
ที่ล้างหน้า
ไหนติตีลองทำวิธีการล้างหน้าให้ทุกคนดูหน่อยสิล้างยังไงถึงจะ
ใช่
อ่าสมมุตินี่เป็นสมมุตินี่เป็น
สะอาด
cleanser ของ It's Skin ใช่ไหมฮะแล้วก็บีบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้ว
อ่า
แล้วก็น้ำอ่า
สะอาดแล้ว
สะอาดพอสะอาดแล้วเสร็จปุ๊บเราเนี่ย อันดับแรกเลยเราต้อง
อ่าก็จะบำรุงให้พี่ป๋อ
ใช้อะไร
อ่ะ
เราต้องใช้
โอเค เสร็จปุ๊บเราใช้โทนเนอร์ก่อน
อ่าโทนเนอร์
ก็คือแบบเป็นตัวลงก่อนเลยว่าก่อนที่จะลงพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นบำรุง
อ่าครับ
ใช่ก็คือเตรียมผิวให้ชุ่มชื้น
ครับ
เพิ่มเกราะป้องกันให้กับผิวด้วย
ครับผม
อืมตอนนี้คือมีวิตามินทั้งเจ็ดชนิดเนี่ย
อ่าใช่แล้วก็
เออ
เราทาครีมยังไงทาครีมยังไง
อ่ะ
ทาครีมยังไงอันนี้เป็นโทนเนอร์ก่อนโทนเนอร์
เอาโทนเนอร์ก่อนเอาทำยังไงคะทำยังไงคะ
อ๋อ
เออสมมติ
เฮ้ยแต่แต่อันนี้เขาใช้ไม่เหมือนตีนะ
อ่า
คือ
อ้าว
ทำให้เขาดู
ปกติปกติเวลาโทนเนอร์ของตีเนี่ยตีจะใช้สำลี
อ่า
แล้วก็แล้วก็แปะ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 
อ๋อ
อ่าเราทำให้พี่ป๋องดูว่าต้องทำยังไงเคล็ดลับเคล็ดลับจิ๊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 บอ่า
อ่า นี่ใช่
มีเสียงประกอบด้วยอ่าอ่าแล้วยังไงต่อคะ
<laughs>
อ่ะพอโทนเนอร์จบก็คือต้องมีมอยเจอไรเซอร์
มอยเจอไรเซอร์
เออ
อ่ามอยเจอไรเซอร์ก็คือเอาง่ายเลยคือเขาเรียกว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวเด้งลดเลือนจุดด่างดำครับผมทุกคน
เด้งไหมเด้งไหมปิ้งเด้งของพี่ป๋อ่เด้งไหมของพี่ป๋อเด้งไหม
แน เด้งนะ
ของพี่ป๋อเด้งไหมของพี่ป๋อเด้งไหม
เด้งผิวบ่เด้ง
พิสูจน์หน่อยสิเด้งไหม
ฮะ
พิสูจน์หน่อยสิเด้ง ไหมเร็วเขารออยู่นะ
พิสูจน์เหรอ
อืมอืมอืม
นี่ไงเขาพิสูจน์แล้ว <laughs> อ่าก็คือเอาจริงๆที่เราพูดมาทั้งสามตัวในขั้นตอนทำความสะอาดหน้าหรือบำรุงหน้าเนี่ยคือวันนี้ที่
อ่า
Event It's Skin นะครับเขามีทั้งครบทั้งสามตัวเลยใช่
ใช่ ก็
ฝากอีกสักนิดกับแฟนๆหน่อยละกัน
ใช่ครับ
ก็สำหรับ It's Skin นะครับตอนนี้คือวางขายแล้วที่ EVEANDBOY ทุกสาขาเลยวันนี้ก็คือทุกคนสามารถไปซื้อกันได้นะก็คือ
อืม
ครบจบตั้งแต่ cleanser อุ้ยดูนะ
อะไร
cleanser แล้วก็โทนเนอร์แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ครับ
โทนเนอร์มอยเจอไรเซอร์ครับ
อ่าอ่ะถามถึงเราสองคนเนาะเป็นไงบ้างสงกรานต์มีเด็กงอแง
โอ้ยใครงอแง
ไม่ส่ง
เดี๋ยวพาดหัวข่าวอีกรอบนึงแล้วอ่ะ
พาดหัวข่าว <laughs> คือเอาจริงๆตีไม่ได้งอแงนะนี่เอาเนี่ยพาดหัวข่าวตีไม่ได้งอแงนะ
เออตีไม่งอแง แต่แค่ตีพี่ป๋อ่มาก
ใช ฮะ
แต่แค่ตีพี่ป๋อมากนี่เหรอ
<laughs> ก็
เอาจริงเหรอ
ไม่ตีไม่ได้งอแงตีแค่นอนดูหนังอยู่บ้าน
อ่
ใช
เอ่
น
าอยาก
อ
อนดูหนัง
ให้มีคนพาไปสงกรานต์
ก็
ไม่แต่ว่าที่จริงอ่ะตีก็บอกว่าไม่ได้ชอบเล่นน้ำ
อ่าคือเอาจริงๆเตี๋ยไม่ไม่ไม่เป็นคนแบบตั้งแต่สถานการณ์โควิดเนาะทุกคนก็มันก็หยุดไปอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ชอบเล่นสงกรานต์ไปเลยอะไรแบบนี้ใช่
เออใช่ที่ที่จริงพี่ก็เหมือนกัน
อ่ะงั้นก็โอเคแยกย้ายกันไปอยู่บ้าน
อืม
ใช่อยู่บ้านแต่ว่าต้องรอดูเลยว่าปีหน้าเนี่ยจะไปเล่นกับพี่ป๋อหรือเปล่า
ดูแล จองแล้วยังจองเขายังเดี๋ยวเขามีนัดอีกนะเขาเป็น Family Man นะ
ใช่ไหม
เออ
ใช่แต่ก็
จองยัง
ก็เป็นข้อดีของเขาจองแล้วฮะ
จองแล้ว
หึ
<laughs>
ก็อุ้ยปีหน้าหรือหรืออาจจะเล่นกับพี่ๆคนอื่นด้วยไงอะไรเงี้ย
อ่าใช่
อืม
ปีหน้าเห็นที่ออปชั่นเจ้าของค่ายเขาบอกว่ามีดูมันศาสตร์ไง
เขาบอกแล้วเหรอ
อ่า
ฮะ
เขาบอกแล้วเหรอ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
อ๋อ
บอกแล้วบอกแล้ว
โอเคเมื่อกี้
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
ใจหมดเขาบอกแล้วเขาบอกแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
ฉะนั้นเคลียร์คิวแน่นอน
ใช่ช่วงสงกรานต์ปีหน้านะฮะมีดูมันดูมันศาสตร์นะครับทุกคนใช่ฮะ
เออ ครับมาสาดกันให้เต็มที่เลย
เออ
ค่ะอ่ะเห็นว่ามีข่าวดีว่าปีนี้เดี๋ยวมีเปิดกล้องร่วงแล้ว
อ๋อ
อ๋อใช่ครับก็
ไงบ้างคะเราเตรียมตัวกันยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือเรากำลังจะเวิร์กช็อปกันแล้ว
อืม
หลังหลังจากแบบจบ fan meet จบอะไรไป
เขาประกาศแล้วจ้ามองหน้า
บอกไปแล้วบอกไปบอกไปหลายรอบแล้ว
<laughs> บอกแล้วบอกแล้วเมื่อกี้ตีบอกบนเวทีแล้วก็คือตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการเวิร์กช็อป
ใช่ เวิร์กช็อป ใช่ครับ
ครับ
ก็คือเตรียมตัวที่จะเปิดกล้องแล้วเวิร์กช็อปเป็นแบบ
อืม
ศึกษาตัวละครให้มันแน่นๆเลยอืม
ใช่ครับ ครับผม
แสดงว่าแบบว่าเดี๋ยวพอเวิร์กช็อปต่อจากนี้ไปเราจะเจอกันตลอดแล้วสองคน
โอ้ยนั่นสิ
ไม่ต้องมีคนต้องมีคนเรียกพี่ป๋อตลอดทั้งวันแล้วนะจากนี้ไป
ทุกวันนี้ก็
ก็เรียก
โอ้แต่แต่ทุกวันนี้คือเรียกพี่ป๋อแบบไม่หยุดเลยเพราะว่าพี่ป๋อเขาแต่งหน้าเสร็จแล้วเขาไปไหนไม่รู้
เอา
<laughs> เอ้า
อืมหรอ
เอาฟ้องอันนี้คือฟ้อง
ใช่
พี่ไปไหนอ่ะ
ฟ้องเลยเขาชอบไปแบบเขาบอกเขาปวดท้อง
ไม่ติด
ฮะทำไมอ่ะ
<laughs> พูดได้เหรอ
ก็เข้าห้องน้ำปกติไม่เป็นไรมั้ง
ก็เลย
เออ
เอ้ย
ยังเรียกยังคงเรียกหาอยู่หาไม่
ใช่ตามหาตามหาอยู่ตามหาอยู่
ไม่ไม่แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตีเรียกอย่างเดียวผมก็เรียกเพราะว่าตีก็หายไปบ้างเหมือนกัน
อ่าอ่ะเราเราได้ยินเสียงป๋อเรียกเอ้ยตีเรียกพี่ป๋อมาเยอะแล้วแล้วพี่ป๋อเรียกตียังไงเวลาเรียก
อุ้ย
โทนเดียวกันเลยป่ะ
ตีก็มีหลายโทนนะ
อ่า
แล้วปกติพี่เรียกตียังไง
ตี
อุ้ยโอเค
ตี
อ่ะฮะ
ตี
มีไหม
หรือไม่ว่าบางวันก็แบบ ตี อ่า
ความดุดันเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ หลังๆแต่หลังๆมาเขาไม่เขาไม่เรียกแบบตีแล้วหลังๆว่า ตี มันตีอ่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ๆอันนี้เราคิดเองหรือเปล่า
<laughs> ตีย่าเหรอ
ไหนลอง
<laughs> อะไร
พี่บอกเดี๋ยวนี้เราเรียกเขาอย่างนี้เลยเหรอเราเรียกเขาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> อุ้ยไม่ผมคือคือตีอะมีแบบเรียกผมหลายแบบไงผมก็เลยแบบ เรียกแบบลองเรียกหลายมูดบ้าง
อืม
เออแบบน้องตีน้องตี
อืม <coughs> มันได้แบบ blend กัน
ได้ได้
ก็เดี๋ยวรอติดตามเนอะได้ดูร่วงแน่ๆแล้วก็เตรียมเปิดตัวบอยแบนด์ด้วยเราสองคน
อ๋อใช่ครับ เฮ้ยยังคือยัง
เขายังไม่บอก
ไม่ไม่ใช่เขายังไม่บอกคือเรายังไม่รู้เลยว่าใครว่าใคร
คือเรื่องคือเรื่องบอยแบนด์เนี่ยเหมือนที่เคยบอกไปก็คือเอาจริงๆตอนนี้มี member แล้วสองคน
ก็คือ
คือพี่ก้าพี่ออฟ
อ่าใช่ครับ
อันนี้อันนี้ไม่เอาแล้วพี่ไม่เชื่อแล้วพอแล้ว
<laughs>
ก็คือก็คือเรายังไม่รู้ member เลยว่ามีใครบ้าง
อ่ะแต่คืออันนี้คือเอาเอาจริงๆเลยคือไม่รู้เลยว่า
เออ
member ในวงอะมีใครบ้าง
ใช่ครับเพราะว่าประกาศเงามาก็ เฮ้ย
เราไม่ได้
นี่ใครอ่ะนี่คือคนในค่ายเราเหรอแบบมีมีด้วยเหรออะไรเงี้ย
อ่ะ
แบบ
อืม
เดี๋ยวให้แฟนๆไปลุ้นกันต่อถ้ามีสอง่คนนี้มาเดี๋ยวจะนะ
ใช เฮ้ย
เออ
อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีว่ามีใครบ้าง
ใช่ใช่ครับ
ขอขอต่อค่ะอ่ะฝากพวกเราหน่อยแล้วกันค่ะหมดเวลาแล้ว
อ่า ครับผมก็
โอเคครับ
ฝากน้องตีกับพี่ป๋อนะครับฝากผลงานในอนาคตแล้วก็ฝากผลงานต่อๆไปด้วย
ใช่ครับฝาก ทั้งกี่หมื่นฟ้า Your Sky of Us อี พี สาม
ครับ
วันนี้เลยแล้วก็ด้วงกับเธอด้วยนะครับ
ร่วมกับเธอ แล้วฝากเพลงใกล้ใจฝาก ผลงานอื่นๆของพี่ในค่ายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ค่ะ อ่ะอินเสิร์ตค่ะ